สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่เล่าข่าวชาวเขื่อน อาร์ พี บี ประจำ อี พี แปด นะครับ ประจำเดือนธันวาคมนี้ เดือนสุดท้ายของปี ปีนักกษัตริย์ ปีเถาะหรือปีกระต่ายนะครับ ในเดือนนี้เขื่อนรัชประภามีการแข่งขันกีฬามากมายนะครับ สนุกอย่างแน่นอน และก็ขอเชิญพี่ๆร่วมกิจกรรมกีฬาสีสัมพันธ์ภายในเขื่อนรัชประภาที่จะจัดขึ้นนะครับ ในวันพฤหัสบดีที่ สิบสี่ ธันวาคมนี้ ณ สนามกีฬาฟุตบอลเขื่อนรัชประภาตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป อย่าลืมนะครับมาร่วมเชียร์และเป็นกำลังใจกันเยอะๆนะครับ มีศักดิ์ศรีตอนอยู่ในสนาม แต่พอเมียโทรตาม มีแต่ได้ครับได้ครับ
ช่องหนึ่งให้สัมภาษณ์สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ทางโทรศัพท์ผ่านรายการคุยข่าว เก้าโมง โดยรายงานปริมาณการกักเก็บน้ำของอ่างเก็บน้ำเขื่อนรัชประภาพร้อมแผนเตรียมรองรับสถานการณ์น้ำในฤดูแล้ง นายบวรคงจอกช่างระดับเจ็ดกองบำรุงรักษาโรงไฟฟ้าพร้อมผู้ปฏิบัติงานร่วมกิจกรรมกาแฟสัมพันธ์สัญจรเสวนาสามัคคีกาแฟยามเช้าจัดโดยโรงเรียนตาขุนโดยมีนายวิรยุทธ์ขนุนินนายอำเภอบ้านตาขุนหัวหน้าส่วนราชการผู้นำท้องถิ่นหน่วยงานภาครัฐและเอกชนร่วมกิจกรรมวสสิบเอ็ดเป็นประธานกล่าวปิดการแข่งขันฟุตบอลซุปเปอร์ฟุตบอลเฟสติวัล ยู สิบห้า ร่วมมอบถ้วยรางวัลให้กับนักฟุตบอล ยู สิบห้า ปีรอบคัดเลือกทีมโซนภาคใต้เพื่อส่งเสริมให้เยาวชนได้รักการเล่นกีฬาห่างไกลยาเสพติดณสนามฟุตบอลสนามกีฬาเขื่อนรัชประภา ผู้บริหารพร้อมผู้ปฏิบัติงานเป็นตัวแทนเขื่อนรัชประภาร่วมงานทอดกฐินสามัคคีณวัดไกรสรเขตารามวัดพระแสงวัดท่ายางวัดบางสาวร่วมกับชุมชนในพื้นที่เพื่อเป็นการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาวัดในพื้นที่รอบโรงไฟฟ้าเขื่อนรัชประภา ช่องหนึ่งเป็นประธานในพิธีงานทอดกฐินสามัคคีณวัดพรุศรีร่วมกับชุมชนในพื้นที่โดยชาวเขื่อนรัชประภาและพนักงานจ้างเหมาร่วมปัจจัยทำบุญ หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยสิบ บาททั้งนี้ยอดรวมเงินทอดกฐินสามัคคีทั้งสิ้นเพื่อสมทบทุนบูรณะสร้างเมรุเตาเผาระบบไฟฟ้านายกิติศักดิ์จารุเนกวิศวกรระดับสิบพร้อมผู้ปฏิบัติงานเขื่อนรัชประภาลงพื้นที่สำรวจระดับน้ำคลองพุมดวงบริเวณท่าน้ำวัดพรุศรีท่าน้ำวัดพระมหาธาตุท่าน้ำเทศบาลท่าขนอนเพื่อควบคุมระดับน้ำสนับสนุนการจัดงานประเพณีวันลอยกระทงประจำปีวสสิบเอ็ดพร้อมผู้ปฏิบัติงานเป็นตัวแทนเขื่อนรัชประภาร่วมกิจกรรมเชี่ยวหลาน Healthy เอ็น ซี ดี เอส หายได้ในอำเภอชวนเดินวิ่งซีซั่นสองจัดโดยเทศบาลตำบลบ้านเชี่ยวหลานวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมการออกกำลังกายให้ทุกคนทุกช่วงวัยลดอัตราการเกิดโรคและจุดประกายให้ทุกคนได้เดินวิ่งณสระน้ำไกรสอน ชหนึ่งพร้อมผู้บริหารร่วมพิธีเปิดศูนย์แสดงจำหน่ายสินค้าชุมชนโอท็อปผลิตภัณฑ์หนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์โดยมีนายวีรยุทธ์ขนุนนินนายอำเภอบ้านตาขุนเป็นประธานร่วมด้วยหัวหน้าศูนย์ราชการณศูนย์อาหารจุดชมวิวเขื่อนรัชประภา นายกุลชุติสุขจันทร์หัวหน้ากองบำรุงรักษาโรงไฟฟ้าและผู้ปฏิบัติงานเขื่อนรัชประภาร่วมพิธีถวายพานพุ่มดอกไม้ในวันชาติและวันพ่อแห่งชาติ ห้า ธันวาคมโดยมีนายวีรยุทธ์ขนุนนินนายอำเภอบ้านตาขุนเป็นประธานในพิธีซึ่งมีศูนย์ราชการหน่วยงานรัฐวิสาหกิจองค์กรภาคเอกชนร่วมพิธีณที่ว่าการอำเภอบ้านตาขุน นายบันดาลสถิชรวานรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีพร้อมด้วยนายจรัญคำเงินรวฟผู้บริหารเขื่อนรัชประภาและหัวหน้าศูนย์ราชการร่วมให้การต้อนรับนางสาววชิราภรณ์กาญจนะประธานคณะกรรมาธิการพลังงานและคณะในโอกาสศึกษาดูงานฟังบรรยายสรุปภาพรวมการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานน้ำของเขื่อนรัชประภาพร้อมเข้าเยี่ยมชมกระบวนการผลิตกระแสไฟฟ้าโรงไฟฟ้าพลังงานน้ำเขื่อนรัชประภา นายเสน่ห์ตรีขันธ์ผู้ช่วยผู้ว่าการโครงการธุรกิจประธานเปิดการแข่งขัน อี แก Invitational Golf Cup ครั้งที่ ยี่สิบเก้า ที่เขื่อนรัชประภากำหนดแข่งขัน เก้าถึงสิบ ธันวาคมที่ผ่านมาโดยมีทีมสนใจร่วมการแข่งขัน สิบห้า ทีมประกอบด้วยทีมรัฐวิสาหกิจ ทีมกฟผ.ทีมชมรมสุราษฎร์ธานีทั้งนี้มีผู้เข้าแข่งขันทั้งหมดจำนวนกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ คนซึ่งทีมสุราษฎร์ธานีประสบความสำเร็จคว้าแชมป์ในรายการนี้และทำโฮลอินวันได้ในหลุมที่ ห้า พร้อมรับถ้วยแชมป์ไปในรายการอย่างสุดมันทั้งนี้ประธานได้ส่งมอบธงสัญลักษณ์การแข่งขัน อี แก Invitational Golf ให้กับพี่ชายอคส สำหรับการแข่งขันในครั้งที่ สามสิบ ต่อไป กองโรงไฟฟ้าเขื่อนบางลางพร้อมผู้ปฏิบัติงานร่วมกิจกรรมปล่อยพันธุ์ปลาเฉลิมพระเกียรติจำนวน สองแสน ตัวลงสู่อ่างเก็บน้ำเขื่อนบางลางเพื่อเป็นการเพิ่มปริมาณประชากรสัตว์น้ำส่งเสริมอาชีพประมงพื้นบ้านณอ่างเก็บน้ำเขื่อนบางลาง หัวหน้ากองโรงไฟฟ้าเขื่อนบางลางร่วมพิธีเปิดโครงการราษฎรสุขใจพลานามัยสมบูรณ์แพทย์พระราชทานโดยได้รับเกียรติจากนายอำนาจชูทองรองผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาเป็นประธานในพิธีตรวจเยี่ยมโครงการเพื่อให้กำลังใจแก่คณะแพทย์พยาบาลจิตอาสาและผู้ป่วยที่ได้รับการผ่าตัดต้อกระจก ห้าสิบหก รายให้เข้าถึงโอกาสในการรักษาจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางโดยกองโรงไฟฟ้าเขื่อนบางลางอำนวยความสะดวกด้านสถานที่ตรวจคนไข้ที่พักสำหรับทีมแพทย์และคณะ หัวหน้างานประชาสัมพันธ์และชุมชนสัมพันธ์กองโรงไฟฟ้าเขื่อนบางลางมอบพัดลมเพดานจำนวน สอง ชุดให้กับมัสยิดบ้านกาโสดหมู่ที่ ห้า ตำบลเมืองสตาร์เพื่อติดตั้งภายในมัสยิดใช้อำนวยความสะดวกให้กับผู้ที่มาปฏิบัติศาสนกิจประจำวันโดยมีนายมหมัดมาซูดิงแวจิอิหมัมประจำมัสยิดเป็นผู้รับมอบณที่ทำการโรงไฟฟ้าเขื่อนบางลาง นายจิตรพรพรหมดวงหัวหน้ากองบริหารเป็นตัวแทนเขื่อนรัชประภาสนับสนุนมอบเตาไมโครเวฟเป็นของรางวัลนาวากาชาดประจำปีโดยมีนายปลัดอำเภอบ้านตาขุนเป็นผู้รับมอบเพื่อส่งให้กับเหล่ากาชาดจังหวัดสุราษฎร์ธานีโดยกิจกรรมของดีเมืองสุราษฎร์และกาชาดจังหวัดปีนี้จัดขึ้นระหว่าง สิบสองถึงยี่สิบเอ็ด มกราคมณบริเวณริมเขื่อนแม่น้ำตาปี
แล้วเจอกันใหม่
กับเล่าข่าวชาวเขื่อน
อาร์ พี บี News
ในปีมะโรง
ในปีมะโรงใหญ่